วันนี้พามาที่พิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะคะ ที่เวียดนามค่ะ เมืองโฮจิมินห์เมืองหลวงของเขา ก็จะมีความสวยงามของสถาปัตยกรรมแบบนี้นะคะ รวมไปถึงอากาศที่เวียดนามต้องบอกว่าร้อนไม่แพ้ไทยเลยจริงๆ อันนี้คือเหงื่อเกดออกแบบเต็มที่เลยนะคะ วันนี้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับผิวพรรณก็มีมาเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่ เป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำง่าย หน้าไม่ค่อยใสนะคะ เกดก็อยากแนะนำสำหรับทริปที่เราจะต้องออกเหงื่อลุยแดดแบบนี้ แนะนำเลยเกดใช้ตัวนี้ค่ะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้นะคะ เป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมกะเบสหน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียม เกดก็ใช้ทั้งหน้าและตัวเลย เพราะว่าแดดเนี่ยที่นี่โอ้โหแบบต้องบอกว่าทะลุองศามากๆ แล้วก็อบอ้าวร้อนจริงๆค่ะ ทีนี้การทานะคะได้ประโยชน์ยังไง คนที่เป็นฝ้าอยู่แล้วก็จะช่วยป้องกันผิวจาก ยู วี ทำให้ฝ้าเนี่ยดีขึ้นนะคะ ไม่กระตุ้นไม่โดน ยู วี กระตุ้นให้ฝ้ามันเข้มขึ้น ส่วนคนที่ เริ่มเริ่มเป็นฝ้ายิ่งต้องใช้เลยค่ะ แต่คนที่ยังไม่เป็นอันนี้คุณโชคดีมากๆ ต้องรีบกันแดดเลยนะคะ เพราะป้องกันดีกว่ารักษา ก็ส่งความสุขให้ทุกคนด้วย เดี๋ยวจะเอาแดด ที่โฮจิมินห์มาให้ดูกันเลยนะ ว่าแดดแรงขนาดนี้เลย เห็นกันไหมเอ่ย แดดข้างนอก โอ้โห แดดแรงแบบนี้ค่ะ อ่า ไหนๆเรามาแล้วก็จะพาชมข้างในกันด้วยนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน นี่เลยเหงื่อยังไหลอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเดินบันไดขึ้นมา บันไดก็จะสวยงามมากๆ อืม อันนี้พิพิธภัณฑ์นะคะ ข้างใน ก็จะมีเป็นพวกโบราณวัตถุต่างๆ ให้เราได้เห็นว่า อ่า วิวัฒนาการ การที่เขา สร้างบ้านสร้างเมืองนี่มาจากไหนบ้าง เครื่องปั้นดินเผาทำยังไง อันนี้รวมไปถึงการทำอาวุธสงครามนะคะ อยากให้ดูบันได เดี๋ยวเกดพาไปดูบันไดเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะ <laughs> บายบายกันไปนะ บันไดเขาเนี่ยทำได้สวยจริงๆ แล้วก็เป็นการทำสถาปัตยกรรมแบบ นี่เลย แบบยุโรปเลย บันไดแบบนี้เลยนะคะ อ่า นี่เลย ก็ขอส่งความสุขให้ทุกคนด้วยนะคะ จากเวียดนาม เดี๋ยวเรากลับไทยก็ส่งความสุขให้เช่นเคยค่ะ กับเคล็ดลับดีๆ ผิวพรรณนะคะ แล้วก็พาเที่ยวพาชมกันแบบนี้ด้วย ส่งความสุขให้ทุกคนนะคะ